อัดเสียงให้ไป
โอเคค่ะ พร้อมไหมคะ
เอามาใหม่ ไม่ใคร
เออไม่ก็มีใช่ไหม
นี่ไม่
ก็ยังอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
เออนี่ของเก่งมัน
พี่เก่งพี่เก่ง เดี๋ยวผมเอากล้องพี่เก่ง
เออ เก่งขามันวางอยู่ล่างแล้ว
โอเคแล้วเหรอคะโอเคแล้วขอดูมือโอเคหน่อยค่ะ
ขาอยู่ล่างมัน ขามันตั้งไว้แล้ว
ไม่มีใครโอเคเลย โอเคนะคะ
ประชาชน
โอเคค่ะ
พรรคประชาชน
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ติดตามการไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ พรรคประชาชนนะคะ ได้มีมตินะคะ ที่จะลงคะแนนในวาระที่ 3 สำหรับร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 นะคะ โดยที่เรามีมติที่จะไม่เห็นชอบนะคะ การคว่ำงบปี 69 นะคะ ในการที่พรรคประชาชนมีจุดยืนก็มีสาเหตุดังต่อไปนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบนะคะ ได้ให้ข้อเสนอแนะ ให้ข้อคิดเห็นเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อให้เกิดการเตรียมความพร้อมของงบ 69 ที่จะรองรับกับสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมาโดยตลอด แต่ว่าทางรัฐบาลเองก็ดี หรือว่ากรรมาธิการเสียงข้างมากเองก็ดี ก็ไม่ได้นำเอาข้อเสนอแนะของเรานะคะ หรือว่าข้อสังเกตต่างๆเนี่ยไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวงบประมาณแต่อย่างใด ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนติดตามการอภิปรายงบประมาณตลอดทั้ง 2 วันที่ผ่านมานะคะ รวมถึงครึ่งเช้าของวันนี้ก็จะเห็นว่า มีจุดที่ผิดปกตินะคะ ที่เป็นไขมันที่เป็นงบประมาณที่ไม่จำเป็นนะคะ ซึ่งสามารถที่จะลดละเลื่อนโครงการต่างๆเหล่านั้น เตรียมงบประมาณเอาไว้ใช้ในยามที่ฉุกเฉินจำเป็น และเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศนะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดเราก็ยังเป็นเสียงข้างน้อยในสภาไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงแก้ไขงบประมาณได้แม้แต่มาตราเดียวนะคะ จึงเป็นเหตุผลที่ในวาระที่ 3 พรรคประชาชนก็คงจะยืนยันที่จะต้อง คว่ำแล้วก็ไม่เห็นชอบกับงบประมาณของปี 69 ค่ะ สื่อมวลชนมีคำถามไหมคะ จบเลย โอเคค่ะ ก็ขอบพระคุณมากค่ะ
เลิศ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 จบ
เลิศนะ
จบ
เลิศนะ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เมื่อสักครู่นะคะเป็นในส่วนของพรรคประชาชนนะคะก็ได้มีการแถลงถึงทิศทางในการลงมติเกี่ยวกับร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 69 นะคะคุณผู้ชมก็เมื่อสักครู่ทางด้านของนางสาวศิริกัญญาก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าพรรคประชาชนได้มีมติที่จะลงคะแนนในวาระที่ 3 สำหรับการร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 โดยเรามีมติที่จะเห็นชอบการคว่ำงบปี 69 ในการที่พรรคประชาชนมีจุดยืนก็มีสาเหตุดังต่อไปนี้ เนื่องจากเราได้มีการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบได้ให้ข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตามความพร้อมของงบ 69 ที่จะรองรับกับสถานการณ์ ต่างๆที่จะเกิดขึ้น มาโดยตลอดแต่รัฐบาลหรือกรรมาธิการเสียงข้างมากก็ไม่ได้นำข้อเสนอแนะหรือข้อสังเกตต่างๆไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวงบประมาณแต่อย่างใด ซึ่งหากสังเกตได้สำหรับ 2 วันที่ผ่านมาจนมาถึงครึ่งวันเช้าวันนี้ก็จะเห็นว่ามีจุดที่ผิดปกติที่เป็นไขมันที่เป็นงบประมาณที่ไม่จำเป็นซึ่ง ที่จะสามารถลดละเลื่อนโครงการต่างๆเหล่านี้ออกไปได้เพื่อเตรียมงบประมาณเอาไว้ใช้ในยามที่ฉุกเฉินและจำเป็นเมื่อเกิดเศรษฐกิจวิกฤตในของประเทศแต่ในที่สุดค่ะ เราก็ยังเป็นเสียงข้างน้อยในสภาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขงบประมาณได้แม้แต่มาตราเดียวจึงเป็นเหตุที่ทำให้ ในวาระที่ 3 พรรคประชาชนคงจะยืนยันที่จะต้องคว่ำและไม่เห็นชอบกับงบประมาณของปี 69 ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นการ แถลงเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามดูนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ก็มีการพักประชุมนะคะในห้องประชุมด้วยก็ต้องรอติดตามนะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะก็ขณะนี้ทางด้านของ The Reporters เราก็ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะหากมีอะไรคืบหน้าเราจะขึ้นไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะคะขณะนี้ขอยุติสัญญาณลงค่ะ